แลกเดือดแล้วครับสุริโอโดนศอกขวาครับโอ้โห
เมื่อน้ำใจนักกีฬาสำคัญกว่าโบนัส
เอาละครับกำปั้นขวาทีหนึ่งครับสุริยันเล็กหมัดซ้ายครับ
ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ บทสรุปคู่เอกของรายการสุริยันเล็กเปิดศึกหมัดปะทะเข่ากับเดโชปอบริลักษ์มวยฟอร์มฮอตวัย ยี่สิบสอง ปีจากสงขลาที่ยังไม่รู้จักคำว่าแพ้ในรายการนี้ภายใต้กติกามวยไทย ยกแรกเดโชวางแผนรัดกุมไม่เปิดช่องให้สุริยันเล็กออกอาวุธได้ถนัดจากนั้นเกมเริ่มเดือดขึ้นเมื่อทั้งคู่เร่งเครื่องเปิดหน้าแลกไม่ยั้งจนกระทั่งยกสุดท้ายสุริยันเล็กกดนับได้ถึงสองครั้งและในช่วงเวลาที่เดโชกำลังโดนพายุหมัดของสุริยันเล็กมีอยู่จังหวะหนึ่งที่สุริยันเล็กสามารถกดเดโชลงไปกองกับพื้นเวทีได้แต่ก็เลือกที่จะหยุดหมัดนั้นไว้ก่อนที่เดโชจะฮึดเรียกคืนได้หนึ่งนับแบบสุดมันเมื่อครบสามยกผู้ชี้ขาดบนเวทีชูมือให้สุริยันเล็กคว้าชัยด้วยคะแนนเสียงเอกฉันท์พร้อมหยุดสถิติไร้พ่ายของเดโชได้สำเร็จแล้วถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะครับหมัดนั้นคิดว่าจะหยุดไว้เหมือนสุริยันเล็กหรือไม่พิมพ์บอกแอดมินได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ